สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่องปิงปิงhi-end หรือแก๊งชาแนลในช่วงปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ วันนี้มีข่าวดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่อัปเดตใหม่นะครับ นั่งเครื่องบินไปก่อน ชื่อสถานที่อัปเดตใหม่คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับที่จะอัปเดตใหม่ นั่นคือโซนทางเดินนะครับ แล้วเราไปดูกันเลยว่าโซนที่อัปเดตใหม่จะเป็นยังไงนะครับ จะสวยขนาดไหนนั้นไปดูกันเลย กดพร้อมกดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสามเป็นอันนี้ผมนึกเอ้ยอย่าเพิ่งสิ เอาใหม่ ตรงนี้คือส่วนที่อัปเดตใหม่คือหน้าสนามบินในเมือง avatarworld นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยวันนี้ เราพร้อมกันแล้วหนึ่งสองสามกดอือ กดและอัปเดตเลย รอแป๊บย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน เป็นอัปเดต avatarworld เนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้ ได้อัปเดตสักที avatarworld ได้อัปเดตสักที หลังจากรอมาตั้งนานนะครับ ผมดีใจมาก ๆ เลย จริง ๆ ว่าจะไม่ อันนี้แล้วนะเนี่ย จริง ๆ มันอัปเดตตั้งแต่เช้าแล้วมั้งเขาเห็นเพื่อนๆผมบอกมาว่า มันอัปเดตตั้งแต่เช้าแล้ว แต่นี่ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วครับ ผมอัปเดตตอนหนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้ว ก็ไม่ได้ cast เกมตั้งนาน ก็เลยมา cast ซะเลย ให้ทุกคนดูนะ เพราะว่ากลัวเหงา เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังเด้อ แต่ตอนนี้ขออัปเดต avatarworld ก่อน รอต่อไป รอจนรออัปเดตเสร็จครับว่าจะเป็นยังไง เจอกันใกล้อัปเดตสำเร็จแล้ว อัปเดต อัปเดตสำเร็จ เย้สำเร็จจริงๆด้วย กดเลยครับ เราจะเข้าไปดูว่าอัปเดตใหม่จะเป็นยังไง ทุกคนเห็นเปล่าว่า avatarworld เป็นหน้าใหม่ครับ เป็นรูปกระเป๋าเดินทาง แล้วก็รถเข็นแล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีเครื่องบินนะครับ แล้วก็เป็นชุดใหม่นะครับ แล้วเราเข้าไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง Let's go อันนี้เข้าอีกรอบหนึ่งครับจะเป็นยังไง cast นานเลยครับวันนี้ชีบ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 โอเค เริ่มได้ โอเค ได้แล้วได้แล้ว โอเค นี่ไงทุกคน เห็นไหม มันจะมีอัปเดตใหม่ เราเข้าไปดูกัน นั่นคือตรงส่วนนี้ แต่มันไม่อัปเดตหมดนะ เพราะว่ามันยังมีส่วนที่ยังไม่อัปเดตหลายส่วนเลย นี่นะครับ เปิดมาปุ๊บ เจอคนเต็มเลยนะ จริงๆมันมีลิฟต์ตรงนี้ด้วย แล้วก็มี เฮ้ย สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเหรอเนี่ย โอ้ my god โอ้ จริงๆมันเป็นถนนนะเนี่ย มันยังมีหลายส่วนที่ยังไม่อัปเดตครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแน่นอนเลยครับ นี่เปิดไฟ เปิดฟิตไฟได้ อันนี้ก็ในที่รอรถเมล์อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวลองเข้าไปดิ อืม อ้าว มาโผล่ตรงไหนเนี่ย มันน่าจะมีทางออกทางเข้านะ อ๋อ อยู่โค้งตรงโค้งนี่เอง ทางออกอยู่ตรงโค้ง อุ้ย ตรงนี้ขึ้นไปไหน มันเป็นบันไดขึ้นไปแต่ยังขึ้นไปไม่ได้ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันสุดแค่เนี้ย สนามบินก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร เปิดได้ ตรงนี้จะจะเป็นลิฟต์เอ้ย เป็นลิฟต์จริงๆด้วย เออ มันเห็นว่าทุกคนมันจะเป็นรูปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เปิด เปิดปิดได้ แต่เข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าลิฟต์ยังไม่เปิดใช้การ ก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินกับลิฟต์ยังไม่เปิดใช้การ แล้วก็ตรง ตรงบันไดเลื่อนก็ยังไม่เปิดใช้การนะครับ มีแค่ตรงนี้เฉยๆที่เปิดใช้การ มีโมเดลเครื่องบินสวยๆด้วย ก็มีอัปเดตประมาณนี้แหละครับ เอ้ย เก้าอี้มันทำอะไรได้อะเฮ้ย โปสเตอร์น่ารักจัง โอ้ก็ ไหนดูตรงนี้ที่ปึ๊บ โปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์เป็นรูปสเก็ตบอร์ด แล้วก็เป็นเครื่องบินนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าความลับมันจะเป็นยังไง ให้ทุกคนไปเดาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กว้างอยู่นะ แต่จริงๆมันก็ยังไม่อัปเดตครบหรอก เห็นเครื่องบินไปด้วย ว่าเป็น เป็น เป็นเหมือนเป็นสวนทางเนี่ย อืม งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไว้ค่อยไปทำความลับใหม่นะ งั้นเดี๋ยวผมไปเบื้องหลัง เดี๋ยวผมไปทำความลับก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมา โอ้ my god มีอัปเดต เอ้ย ตรงนี้ไม่ใช่อัปเดตสิ อันนี้มันต้องเรียกว่าของใหม่นะครับ ก็คืออ่านไม่ออก ผมอ่านไม่ออกนะครับว่าแปลว่าอะไร แต่ที่แน่ๆคือเป็นของเกี่ยวกับโรงเรียนแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ โอ้ เสื้อผ้า เป็นตู้เสื้อ เป็นเสื้อผ้า โอ้โห สวย เป็นของที่โรงเรียนทั้งนั้นเลยนะ เป็นของที่โรงเรียนนะครับ แต่ต้องซื้อ อันนี้ก็ต้องซื้อนะโอเค อัปเดตก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เป็นอะไร ไม่มี มันมี ไม่มี ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นห้องเรียนนะ เป็นโต๊ะ แล้วก็เป็นที่นั่งทำอะไร ทำหนังสือ ทำกันบ้านอะไรประมาณนี้ในโรงเรียน ส่วนนั้นก็จะเป็นตู้ เอ เป็น ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าสิ เป็นเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าแบบหลายชุดมากเลยครับ นี่มีของอะไรบ้าง โอ้โห เยอะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเยอะเลย ก็มีประมาณนี้ บ้านคาวา คาวาอี้ ขึ้นราคานะ ตอนแรกสองร้อยมั้ง เห็นเพื่อนบอกว่าตอนนั้นสองร้อย ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ขึ้นราคาไปหน่อย ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ขอไปทำตัวละครก่อน ไป ไม่ใช่สิ ไปทำความลับก่อนแล้วเจอกันนะครับ Let's go สรุปว่าในเมือง avatarworld ทั้งหมดตอนนี้ก็มีทั้งหมด นี่ บริเวณ avatarworld ทั้งหมดครับ ให้ดูตั้งแต่แรก ปึ๊บ เลื่อนไปเรื่อยๆให้ทุกคนดูนะ ว่าเมืองใหญ่ขึ้น เมืองใหญ่ขึ้นมากเลย ไปหนึ่งนะ คุณผู้ชม จึ๊บ เนี่ย เมืองใหญ่ขึ้นนะ เมืองใหญ่ขึ้นมากๆเลย จากเมื่อก่อนเล็กๆ ตอนนี้ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีไฟฟ้าใต้ดินนะ เฮ้ย ตรงนี้ขอแวะร้านเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง มีเสื้อผ้ามาใหม่อีกแล้ว โอ้ ชุดธรรมดา ไม่มีอะไร เราก็เปลี่ยนชุดได้ดิครับ รออะไร ไฟ ชึบสวยขึ้นเลย แล้วก็เปลี่ยนชุดให้คนนี้แทน แล้วก็เปลี่ยนชุดให้คนนี้แทนนะ ก็มีประมาณนี้ ก็ชุดก็สวยประมาณนี้นะ ใส่แว่นเพื่อความสวยงาม ก็เนี่ยแหละชุดที่มาใหม่นะ ไม่ใช่ชุดนี้นะ ชุดที่น้องผู้หญิงคนนี้ใส่นะ ชุดก็จะสวยๆ แต่เราก็จะไว้โชว์ เดี๋ยวผมผมจะให้ดูนี่ เอ่อ มา โอเค มา โอเค ต่อ หลังจากเมื่อกี้ ไปอันนี้มานะ พอดีว่าติดอันนี้เล็กน้อย ติดธุระเล็กน้อยก็เลย แวะ ไว้แป๊บหนึ่ง ผมก็จะเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมนะ เพราะว่า ชุดน้องคนนี้ก็สวยอยู่แล้ว นี่ก็คือชุดที่ นี่ชุดที่อัปเดตใหม่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมให้พี่อูจุนมาเก็บไปดีกว่า พี่อูไปตกแต่งบ้านสักหน่อยนะ ให้พี่อูใส่ไปอันนึง โอ้โห ยาก ให้พี่อูไปก่อนแล้วก็พี่เมย์มา ชื่อ ไปได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ลืมปิดไฟอะไรไหม อ๋อ ลืมปิดจริงๆนะ โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอีหยังละ ไม่มีอีหยังละ ไป ต่อ กลับบ้านคุโรอิเฮา บ้านอันแสนสุขของพี่อูจุน แล้วก็ชาวแก๊ง hi-end นะ เปิดมาคืออยู่ชั้นล่างเลย ขึ้นข้างบนต่อ ไป เอาชุดไปเก็บ โห พี่อูพี่เมย์มา โอเค ถึงแล้ว ฉันเอาชุดไปเก็บได้ นี่ไม่ใช่สิ ก็มีประมาณนี้นะ ก็ หาที่เก็บก่อน ก็จะเก็บไว้นี่นี่แหละ <laughs> ไฟเปิด น่ารัก พี่อูพี่เมย์ไปนอนได้ เฮ้ย ไม่ต้องอยากที่เก็บ โอเค พี่เมย์ไปนอนได้ พี่อูนอน โอเค ก็คลิปน่าจะนานพอสมควรแล้ว ก็ไปปิดที่เกาะ เอ้ย ไม่ต้อง ก็ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรอัปเดตต่อไหม ก็รอดูกันต่อไปนะว่าตรงส่วนนี้จะอัปเดตเมื่อไหร่นะ แล้วก็ส่วนที่เกาะจะอัปเดตเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบคือกันนะ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่ครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะ อ้อ เกาะก็มีประมาณนี้นะ ก็เกาะใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งเห็น ทุกคนเห็นอะไรไหม ทิ้งท้ายไว้เลย มีอัปเดตใหม่แน่นอน ตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย ตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่มันขึ้นอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีตรงนี้เพิ่มเข้ามา แต่ผมไม่ทราบนะว่ามันคืออะไร ทุกคนก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะครับ เหมือนจะเป็นที่พักหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ มัน อืม คล้ายๆที่พักมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ต้องดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าตรงนี้อัปเดตอันต่อไปจะเป็นอะไร มีตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ที่จะอัปเดตใหม่นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหน ต้องรอดูกันต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำหรับคลิปไม่มีใครกูto theเกมเมอร์ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ก็ปิดท้ายไว้ที่ตรงนี้เลย เพราะว่าปิดคลิปไว้ตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะมีอัปเดตตรงนี้ใหม่นี่เอง ส่วนตรงบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันครับ